สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของสามตัวตรงพารวยนะคะ ยอดเฮงค่ะ มิสเตอร์บอลนะคะ อาจารย์คมเนาะ คนคอหวย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดคู่โต๊ดบนของน้าอ้วนมาตัวกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัวค่ะ ก็เข้าไปสองตัวนะคะ เลขเก้ากับเลขห้าเนาะ สลากออกสามเก้าห้า ส่วนแนวทางงวดนี้คู่โต๊ดบนมาตัวของน้าอ้วนก็จะให้เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขแปด ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะชุดสองตัวของน้าอ้วนก็จะให้สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า ชุดสามตัวก็จะให้สองสามเจ็ด สองสี่เจ็ด แล้วก็สองสี่หกนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวตัดตัวเน้นของเขาชุดสามตัวก็จะให้สองสามเจ็ดกับสองสี่เจ็ด สองตัวก็จะมีสามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดตามหาของน้าอ้วนอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหนูผีพเนจรกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะ เด่นล่างของเขาให้เลขศูนย์ เจาะเด่นก็จะให้ศูนย์สามนะคะ ตัวรองก็คือศูนย์ห้า ตัวเลขของหนูผีพเนจรก็ไม่เยอะเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @มิสเตอร์บอล อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาเนาะ ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขเก้านะคะ ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาจะให้เลขสอง เจาะสองตัวเด่นก็จะมีสองหก สองเจ็ด สองแปด ตัวเจาะรองนะคะจะมีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งหก ชุดสามตัวของเขาก็จะให้สี่สองเจ็ด ห้าสองเจ็ด สี่สองแปด แล้วก็ห้าสองแปดค่ะ แอดก็ขอบคุณของมิสเตอร์บอลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เด่นร้อยสิบหน่วยบนของคนโคราชที่เป็นอารูปภาพไก่ชนกันเลยเนาะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัว เลขสามก็เข้าไปนะคะ หลักร้อยบน สลากออกสามเก้าห้า ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นร้อยสิบหน่วยบนของเขาก็จะให้เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคนคอหวยนะคะ ชุดล่างของเขาอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับ สามสี่สี่สาม นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลขหนึ่ง เลขรองของเขาให้เลขห้า เจาะสองตัวจะมีหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งสาม ห้าสาม หนึ่งสี่ ห้าสี่ หนึ่งห้า ห้าหก ก็ข้อมูลชุดบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของยอดเฮงกันเลยนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหามา ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัวนะคะ เด่นร้อยสิบหน่วยบน ก็เข้าไปสองตัวนะคะ คือเลขสามกับเลขห้าเนาะ สลากออกสามเก้าห้าค่ะ เลขสามไปออกหลักร้อย เลขห้าไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นร้อยสิบหน่วยบนของเขานะคะ ก็จะให้เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหก เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นผลงานของอาจารย์คมนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาข้อมูลชุดบน ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ เก้าห้า ค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ข้อมูลชุดบนของเขาเนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาไฮไลท์อยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของหมาน้อยคอยรักค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ชุดสามตัวก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ สามห้าเก้า นะคะ สองตัวก็เข้าไปค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสามตัวพิกัดบนของเขาก็จะให้ หกหกสาม หกหกสี่ หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ ชุดสองตัวก็จะมี หกสาม หกสี่ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดล่างของเขาก็จะให้ หกหก เก้าเก้า หกเจ็ด เจ็ดแปด ตัวเน้นล่างของเขาก็คือ หกหก นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณของหมาน้อยคอยรักด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็น สิบ เลขฮิตของ OKล็อคเตอรี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ ห้าเก้าเก้าห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของ OKล็อคเตอรี่นะคะ สิบ เลขฮิตของเขาก็จะให้ หนึ่งสี่ สองเก้า หกแปด แปดสอง สองหก แปดเก้า สองห้า เจ็ดเก้า สองสี่ แล้วก็สี่ห้าค่ะ ก็ใครชื่นชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้เนาะ เลขดังของเขาก็มักจะอั้นอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของสามตัวตรงพารวยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็ให้ ห้าสามเก้า มานะคะ สลากก็ออก เก้าห้า อ่า ประทานโทษค่ะ สามเก้าห้า ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้เลยนะคะ เห็นถามหากันมาอยู่เนาะ ชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของสามตัวตรงพารวยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ